ทำเอาตัวมัมตัวแม่พลอยเชอร์มานขอออกมาพูดถึงปมเลิกคลอดีนอดีตแฟนสาวรุ่นน้องหลังคลอดีนเผยมุมมองความรักและมีการพูดถึงเรื่องการนอกใจทำให้หลายคนโยงว่าเป็นพลอย เจอพลอยร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ Heart of Stone ที่สยามพารากอนถามเริ่มจากความรักกับโต้งทูพีตอนนี้สวีทหวานกันมาก ยิ้มเป็นปกติค่ะเป็นยังไงบ้างกับความสัมพันธ์ครั้งนี้น่ารักดีเขินมันก็เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงก็เป็นเพื่อนกันมานานเราก็รู้จักเขากันมาตั้งนานแล้วแล้วก็มาในช่วงเวลาที่ถูกต้องเวลาที่โอเคแล้วจริงๆก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินี่แหละค่ะยิ้มตัวเขาก็บอกว่าปลื้มเรามานานแล้วเขาเคยมาสารภาพอะไรกับเราบ้างไหม อ่าฮะเขินก็รู้อยู่แล้วจะถามทำไมหัวเราะก็เหมือนปลื้มในสถานะรุ่นพี่พูดเชิงในแนวปลื้มผลงานในสิ่งที่ทำเธอเป็นผู้หญิงที่คูลดีนะเขาก็จะบอกแนวนี้มากกว่าไม่ได้แสดงอาการว่าชอบในเชิงชู้สาวซีนเปิดตัวหลายคนก็จึ้งฮือฮามากคือก็ไม่ได้เปิดซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้ปิดอย่างที่บอกก็คือเป็นไปตามธรรมชาติเพราะเชื่อว่าคนต้องเห็นอยู่แล้วเวลาเราไปไหนมาไหนแล้วเขาก็โพสต์ก่อนรูปสุดท้ายที่เราไปดูคอนเสิร์ตที่พัทยางานโรลลิ่งลาวก็มีศิลปินเยอะแยะมากมายก็มีเขาด้วยก็โอเคทำให้เป็นเรื่องปกติแล้วกันคือจะมานั่งโกหกหรือว่าไปเรื่อยๆให้คนมาลุ้นว่ายังไงมันก็เสียเวลาเรื่องอายุกับไลฟ์สไตล์ต้องปรับมัดเอ้ยยังไงก็ต้องปรับเราถูกเลี้ยงดูมาต่างกันคนทุกคนไม่มีทางเหมือนกัน 100% มันไม่มีใคร perfect อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับข้อเสียหายกันและกันได้ไหมที่ผ่านมาค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะโตแล้วพลอยค่อนข้างใจเย็นมันเลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่ายอมรับได้แล้วก็มีในส่วนที่พลอยนิสัยไม่ดีเขาก็ยอมรับได้แค่นี้ก็พอแล้วเราไม่มีสิทธิ์ไปขอให้ใครเปลี่ยนเพื่อตัวเรา เราพยายามเป็นคนที่โอเคขึ้นของกันและกันก็ดีพอแล้วค่ะถามถึงประเด็นก่อนหน้านี้เรามีอะไรอยากจะชี้แจงกับคำว่านอกใจ ต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ของพลอยกับคลอดีนน้องเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคบหากันพลอยเลยไม่ได้อัปเดตลงใน IG บ่อยๆเขาเป็นคนขี้อายเวลาพลอยโพสต์อะไรเขาก็จะขอให้ลบเพราะไม่อยากมีพื้นที่ตรงสื่อเขาไม่ชินจนวันที่เราตัดสินใจแยกทางกันพลอยก็มีการพูดคุยกับเขาแต่ก็อย่างที่บอกความรู้สึกส่วนตัวพลอยก็ไม่เคยพูดแล้วเขาเองก็เป็นคนขอร้องว่าอย่าโพสต์ที่พลอยโสดแล้วเลิกกับคลอดีนแล้วคลอดีนไม่รู้จะวางตัวยังไงเราก็เข้าใจ เขาจะรู้สึกว่าโดนสังคมจับจ้องรู้สึกอึดอัดก็เลยไม่มีการอัปเดตอะไรเกิดขึ้นที่หน้าฟีดของพลอย พลอยเสียใจพลอยเศร้าก็ไม่ได้มาอะไรในไอจีเลยเรื่องไทม์ไลน์มาคบกับโต้งไม่คาบเกี่ยวแน่นอนจบกันแล้วก็คือจบกันแต่พลอยเข้าใจนะว่าคนมองทำไมพลอยเริ่มต้นเร็วมันไม่มีใครรู้ว่าพลอยกับคลอดีนเราเดินทางกันมาถึงวันที่เราตัดสินใจว่าต่างคนต่างไปมีชีวิตของตัวเองซึ่งพลอยไม่อยากพูดพอเห็นน้องออกมาพูดที่ไปออกรายการพลอยค่อนข้างเซอร์ไพรส์เขาขอพลอยว่าอย่าพูดเราก็ให้เกียรติเขาพลอยเห็นแล้วก็ช็อกก็ได้มีการโทรไปสอบถามน้องก้อยอรัชพรเลยว่ามันยังไงที่ตกใจเพราะกระแสข่าวมันถูกตีมาอย่างนี้น้องก้อยก็บอกว่ารายการเขาเคยติดต่อคลอดีนไปนานแล้วแต่เขาบอกว่าไม่พร้อมและคลอดีนก็ติดต่อกลับมาหาก้อยว่าวันนี้พร้อมแล้วบอกว่าคลอดีนจะขอมาออกรายการพร้อมที่จะพูดเรื่องความรักของเขาซึ่งพลอยค่อนข้างเซอร์ไพรส์เราก็แบบนิดนึงเราเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นเรื่องทั่วไปมุมมองความรักแต่ด้วยความที่ว่าเราเพิ่งจบกันไปก็ถูกจับตามองกลายเป็นกระแสว่าสิ่งที่เขาพูดมันหมายถึงเรา วันนั้นที่พลอยโพสต์พลอยไม่มีเจตนาจะฟาดเขา แต่ถ้ากระแสมันถูกตีความออกมาแบบนี้ว่าเราเป็นฝ่ายที่นอกใจ เราคงต้องพูดอะไรบ้างเพื่อปกป้องตัวเอง และสิ่งที่พูดก็ไม่มีเจตนาจะทำร้ายเขาเลยและเขาก็ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายพลอย น้องคลอดีนฝากบอกเพื่อนๆมาว่าขอโทษที่ทำให้มันเป็นเรื่องกลับกลายเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้ตั้งใจ พลอยก็บอกไม่เป็นไร แต่ก็ฝากบอกไปว่าพี่ก็ตกใจอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่บอกว่าน้องเขาไปคอร์สฮีลใจ พลอยเลิกกับเขาแล้วพลอยเป็นคนส่งเขาไปเองที่ภูเก็ตที่เขาบอกว่าสภาวะจิตใจอ่อนแอมีปัญหา พลอยก็ช่วยเหลือเขาแต่เขาก็ไม่ได้พูดออกรายการนะว่าพลอยพาไป เราเลิกกันแล้ว พลอยก็ดูแลเขาให้ดีที่สุด มีโยคะนั่งสมาธิกินอาหารดี พลอยอยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วแพงมากนะ แค่อยากจะบอกว่ามันไม่พูดคนก็ไม่รู้ว่าเราดูแลเขาถึงที่สุดมันเลิกกันแล้ว ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปถามคลอดีนได้เลยจริงๆแพงมากๆ เอาตรงๆน้อยใจเหมือนกัน น้อยใจไม่รู้ว่าเขาจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำให้เขาบ้างไหม สถานะตอนนี้คือพี่น้องกัน มันก็ดีต่อกันเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ต้องเว้นระยะห่างนิดนึง ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา